เองเนี่ย เรียกว่า คือปัญหา <laughs> ในจีนเนี่ยนะก็คือว่าจีนเองเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ทำไมเขาถึงเลือกตลาด รถยนต์มาที่เอเชีย ทำไมไม่ไปเหมือนของไทยเราส่งเราผลิตแล้วเราส่งไปตะวันออกกลางไปส่งไปเนี่ยส่งรถปิกอัพไปเนี่ยนะเขาไปดัดแปลงไปทำเป็นรถไปสู้รบในอัฟกานิสถานอะไรต่ออะไรได้นะ <laughs> นะครับเป็นเหมือนกับรถถังเลยเอางี้ดีกว่านะฮะรถปิกอัพเนี่ยนะฮะแต่ทำไมของจีนเนี่ยรถยนต์นั่งเนี่ย เขาถึงมุ่งตลาดมาที่เอเชียทำไมไม่มุ่งตลาดไปที่ยุโรปหรือไปสหรัฐอเมริกามากๆเหมือนกันเรามาถามเรื่องนี้ครับกับอาจารย์พบนางสารว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตลาดรถยนต์จีนถึงมุ่งมาที่ตลาดเอเชียอาจารย์สมภพครับ
ครับก็
ท่านผู้ฟังไม่ให้ถามผมแล้วนะ
คือทำไมผมยิ่งถามรู้ไหมฮะ
<laughs>
ทำไมผมถามรู้ไหมฮะ เพราะว่าผมไม่ต้องการให้เกิดบรรยากาศแบบพูดคนเดียวไง
อ๋อครับครับ
นะครับให้มันมีไอ้เป็น two way communication
ครับครับมี participation <laughs> โอเคครับ
นะครับ นะครับมันจะได้ เป็นบรรยากาศของการทั้งผู้ดำเนินรายการกับผู้ร่วมรายการเนี่ยสามารถคุยกันได้ไหมฮะ
ครับครับ
ก็ไม่ได้ถามเพื่อคาดคั้นมาไล่ลองภูมิกันนะครับ
ครับ
ถามเพื่อให้เกิดลักษณะของการแบบพูดคุยแบบสองฝ่ายนั่นคือเป้าหมายผมเลยและข้อสำคัญคืออะไรด้วยครับ ให้ทั้งผู้พูด คือผมเองเนี่ยและท่านผู้ฟังเนี่ย ได้เกิดช่องไฟในการคิดต่อด้วย
ครับ
นะครับ อย่างกรณีของ ผู้นำประเทศทั้งหลายเนี่ยอย่างจีนก็ดีญี่ปุ่นก็ดีเวลาไปเจรจาความเมืองกับ ผู้นำต่างประเทศเนี่ย ทั้งๆที่เขาพูดภาษาอังกฤษคล่องปือเลยแต่ว่าเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษเขาใช้ภาษาของเขาเองเพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เพราะเขาจะได้คิดไง นะ
ระหว่างการแปลจะได้คิด่
ระหวางที่เขาพูดไปแล้วล่ามแปลไปเขาก็ได้คิดต่อและขณะเดียวกันเนี่ยไอ้คนที่ฟังอยู่มันก็สามารถย่อยได้ไงนะไม่ใช่พูดความทางเดียว
ครับ
one way traffic อย่างไม่มีช่องไฟเลยใช่ไหมฮะนั่นคือสาเหตุล่ะนะเนี่ยที่ผมต้องการให้บรรยากาศของการ
ครับ
ทำรายการของเราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับนั่นคือเป้าหมายเลยนะฮะอย่าคิดว่าผมไปพยายามไปคาดคั้นเพื่อมาไล่เบี้ยนะมาลองพูดนะครับไม่ใช่นะครับนะ
ครับครับอาจารย์
เพื่อสร้างบรรยากาศการสนทนานะขอเข้าใจร่วมกันด้วยนะ
เดี๋ยวครับล่าสุด ครับครับล่าสุดนี้มีข้อความหนึ่งนะครับทาง Facebook Live มาบอกว่า ทำไม ไอ้ตกลงเรื่องของไอ้กับดักในจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่บอกดูฟังแล้วดูมั่วไปหมด จริงหรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์ก็พูดไปแล้วนะอาจารย์ย้ำอีกทีหนึ่ง
มันมีสัญญาณเตือนภัยว่ามันทำท่าจะมีหลายๆตัวแปร
ครับ
ของเศรษฐกิจมหภาคนะที่มีแนวโน้มว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าเมื่อมีการแก้ไขให้ทันการ นะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วยังคงยังหรอกเพราะอะไรครับเพราะหนึ่ง GDP ของจีนก็ยังโดดเด่นมากที่สุดในโลก นะฮะ
อืม
อย่างปีนี้ GDP จีนเนี่ยคงโตได้ 5-5.5% ค่อนข้างจะแน่นอนใช่ไหมครับอย่าง World Bank ล่าสุดที่เขามีการปล่อยตัวเลขออกมานี่นะฮะโลกทั้งโลกปีนี้จะขยายตัวแค่
ครับ
2.1% นะครับแต่ของจีนเนี่ยจะขยายตัวถึง 5.6% นะของอเมริกานี่ขยายตัว 1.1% ในปีนี้นะครับนะแล้วก็ยุโรปเนี่ยขยายตัวนะครับอาจจะ 0.4% ญี่ปุ่นจะขยายตัว 0.8% นะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันมันก็จะมีแสดงให้เห็นเราว่าขณะนี้จีนเองเนี่ยมันมีการแผ่วลงในหลายๆตัวแปรที่เป็นเศรษฐกิจมหภาคเช่นอะไรครับเช่น CPI นะครับ เช่นแนวโน้มของการค้าต่างประเทศอย่างที่แสดงให้เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ไอ้ domestic consumption นะฮะก็คือการบริโภคของประชาชนนะครับและขณะเดียวกันก็คือ private investment การลงทุนของภาคเอกชน ที่มันทำท่าชะลอตัวลงอย่างที่เห็นอยู่ จีนก็จะต้องรีบแก้เกมอย่างที่ผมกล่าวถึงนี่นะฮะแต่การแก้เกมที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับก็คือคุณต้องยกเครื่องเศรษฐกิจครับถ้าต้องการที่จะให้ไม่ให้กับดักสภาพคล่องมันเกิดขึ้นแล้วทำให้แก้ไขลำบากในอนาคตนี่นะฮะหนึ่งก็คืออะไรครับภาค real sector คุณต้องยกเครื่องยังไงคุณต้องหาทางเพิ่ม productivity นะครับ ของ labor ที่มีอยู่ในขณะนี้เพราะว่าประชาชนเนี่ยยิ่งมันแก่ตัวลงมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับนะ การที่ทำให้แต่ละคนทำงานแล้วมีได้เนื้องานเพิ่มขึ้นโดยใช้เวลาเท่าเดิมใช้ นะครับใช้ทรัพยากรเท่าเดิมเนี่ยมีความสำคัญมากก็คือการเพิ่ม productivity นะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่าประชากรจะแก่ตัวลงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าไอ้คนที่ทำงานอยู่เนี่ย1 ชั่วโมงแล้วมันได้ labor productivity หรือว่าได้เนื้องานเนี่ยเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะนี่คือประการแรกนะครับนะซึ่งหมายถึงว่าคุณจะต้องใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นคุณต้องปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ตัวอย่างเช่นอะไรครับอุตสาหกรรมที่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็คืออะไรครับเช่นกรณีของรถยนต์เนี่ยเพราะจีนรู้แล้วว่าจีนเนี่ยมีความได้เปรียบมากในการพัฒนารถยนต์นะครับจีนมีความได้เปรียบมากในแง่ของ นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าตลาดในประเทศของจีนเนี่ยตลาดเดียวมันเกือบ 30% ของตลาดรถยนต์โลกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ โลกเนี่ยขายรถยนต์ได้เนี่ยนะครับนะครับคุณยศลองเปรียบเทียบดูระหว่างที่ผมถามว่าไม่ถามเนี่ยอันไหนฟังแล้วมันต่อเนื่องกว่าหรือว่าฟังแล้วมันเข้าใจได้ดีกว่านะครับนะ
ครับ
ถ้าเผื่อผมจะถามก็คือผมบอกเอ๊ะ ทุกวันนี้ จีนผลิตรถยนต์ได้ปีละกี่คัน
เออ
โลกผลิตรถยนต์ได้กี่คันจีนผลิตได้กี่คันนะฮะเพื่อสร้างบรรยากาศในการพูดคุยนะฮะ
ดีกัน ครับ
ครับถ้าคุณยศไม่ตอบผมเนี่ยผมก็จะต่อเลยว่า ปัจจุบันเนี้ยโลกเนี่ยมีการผลิตรถยนต์ขายกันปีนึงก็ประมาณสัก100 ล้านคัน นะและตลาดรถยนต์ในประเทศจีนประเทศเดียวนี่นะครับมันเกือบ30 ล้านคันนะครับแล้วก็ที่มันตอนนี้ที่มันรุ่งเรืองขยายตัวมากคือรถยนต์ EV New EV ทั้งหลายนะที่กำลังเฟื่องฟูเลยนะครับและเมื่อมันเฟื่องฟูขึ้นมาแล้วก็เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณผลิตในประเทศเนี่ยคุณก็ได้
ครับ
break even แล้วไง นะเพราะตลาดในประเทศมันใหญ่โตใช่ไหมครับนะ
ครับ
คุณสามารถที่จะคุ้มทุนได้จากตลาดภายในประเทศเองใช่ไหมครับเมื่อคุณคุ้มทุนได้เนี่ยคุณไปบุกตลาดต่างประเทศมันจะง่ายมากเลยและประเทศแรกไอ้ตลาดต่างประเทศแรกๆที่เขามาบุกเนี่ยเขาก็คือมาบุกอาเซียนแบบที่เป็นอยู่ขณะนี้สองชาติที่จีนเรียกว่าญาตากองทัพไอ้รถยนต์ EV ออกมาเลยก็คือไทยกับอินโดนีเซียในขณะนี้นะครับที่เขาออกมามากนะครับอย่างกรณีของไทยเนี่ยนะครับเราดูได้จากอะไรครับว่าตอนนี้นะครับทำไมรถยนต์ EV ในเมืองไทยมันเฟื่องฟูมากเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียนนี่นะครับ
ครับ
ก็คืออะไรครับ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดเนี่ย BOI ไทยเนี่ยได้ นะครับ approve โครงการลงทุนในเกี่ยวกับรถยนต์ EV ไปแล้วเนี่ย นะครับเกือบ30โครงการนะฮะที่ approve ไปแล้วนี่นะครับนะ เป็นเงินลงทุนที่เสนอเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ยนะครับประมาณสักเฉียด 90,000 ล้านบาท นะก็ถือว่าเยอะมากนะครับนะที่เสนอเข้ามาแล้วแต่ว่าไอโครงการจะลงทุนรถยนต์ EV ในเมืองไทยนะครับตัวอย่างเช่นอะไรครับก่อนหน้านี้ที่อนุมัติไปแล้วก็มีอะไรครับ มี BYD นะครับบริษัทเดียวก็ลงทุนประมาณ 17,000 ล้านบาทในช่วงแรกๆใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีอะไรครับที่หลังจาก BYD แล้วเนี่ยมีบริษัทใดดีครับนะที่ต่อเนื่องตามมานี่นะครับมันก็มีพวกอะไรครับพวกฉางอันใช่ไหมฮะฉางอันออโตโมทีฟเนี่ยนะฮะนะ Automobile นี่นะครับก็มีโครงการลงทุนในเมืองไทยที่ได้รับอนุมัติจาก BOI ไปแล้วเนี่ย นะครับโครงการแรกเนี่ยนะครับก็คือประมาณสัก 9,800 ล้านบาทนะครับที่จะมีการลงทุนนะครับนะ แล้วก็จะขยายการลงทุนไปเป็นประมาณสักใกล้ๆประมาณ 20,000 ล้านบาทในช่วงเวลา ไม่ช้าไม่นานในไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับเพราะฉางอันนี้ก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่อันดับที่ 15 ของโลกนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความสามารถในการผลิตรถยนต์ EV มากนะครับนะแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะมาผลิตรถยนต์ EV ในเมืองไทยเนี่ยประมาณ100,000 คันต่อปีนะครับนะครับในช่วงแรกนี้นะครับแล้วก็จะขยายตัวเป็น ต่อไปก็ขยายตัวมากไปกว่านั้นคือเป็น 200,000 คันในเฟสต่อไปนะครับและขณะเดียวกันฉางอันเองเนี่ยไม่ได้เล็งเฉพาะขายในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเล็งจะส่งออกไปด้วยเขาจะส่งออกไปที่ไหนครับ ส่งออกไปที่ประเทศใน Southeast Asia ด้วยกันนะครับ นะครับส่งออกไปออสเตรเลียส่งออกไปนิวซีแลนด์ส่งออกไปเซาท์แอฟริกาส่งออกไปอังกฤษ ทำไมเขาจึงส่งออกไปสู่ประเทศต่างๆเหล่านี้ครับ เพราะประเทศต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศพวงมาลัย รถยนต์ขับรถยนต์พวงมาลัยขวาหมดไงฮะ
พวงมาลัยขวา อืมเหมือนกัน
นะครับ ฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะส่งออกไป สู่ประเทศเหล่านี้ได้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นก็แสดงเล็งเห็นแล้วว่าฉางอันเองเนี่ยไม่ได้มุ่งขายรถยนต์ในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้องการส่งออกด้วยนะครับ
บางคนไม่เข้าใจเนี่ยว่ารถมันบางทีมันคิดว่าเหมือนกันหมดจริงๆแล้วไม่ใช่รถยนต์มีทั้งขับพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ก็เหมือนกัน <laughs> ก็ขับคนละพวงมาลัยไม่เหมือนกันนะฮะ
ก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นอาณานิคมอังกฤษเก่าหรือว่าของฝรั่งเศสเก่า นะครับ นะครับถ้าเผื่อว่าเป็นของอังกฤษเก่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวงมาลัยขวากันทั้งนั้นใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นคือและข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะไอ้รถยนต์ EV อย่างเดียวที่เสนอตัวเข้ามาลงทุนในเมืองไทยนะตอนนี้เข้ามาล่าสุดเลยที่เป็นข่าววันสองวันที่ผ่านมานี่นะครับที่สื่อ ในต่างประเทศเขาลงกันนะฮะ ก็คือการที่ไอ้ CATL นะครับผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่สุดของจีนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาร่วมทุนกับ บริษัทในเครือของปตท.นะก็คืออะไรครับ <laughs> ก็คืออรุณพลัสนะที่จะมีโครงการลงทุนผลิตรถผลิตแบตเตอรี่ในเมืองไทยนี่นะฮะเป็นมูลค่าเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับมูลค่าเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ หลายพันล้านบาทนะนะครับ
ครับ
ทำไม
เออทำไมมา
CATL จึงมาลงทุนในเมืองไทยนะครับ
เออ
ก็เพราะอะไรครับเพราะก็เล็งเห็นเรื่องไงว่าตลาดของการขายแบตเตอรี่ในเมืองไทยมันน่าจะไปได้ดีมากๆนะฮะแบบที่มีโอกาสเกิดขึ้นก็คิดดูดิครับว่ามาขอ
ครับ
BOI ไปแล้วเนี่ยร่วม 90,000 ล้านบาทนะครับต้อง 26 โครงการใช่ไหมครับนะที่ขอไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วคิดดูดิครับว่าต่อไปมันต้องใช้แบตเตอรี่มากมายขนาดไหนนะแล้วอย่างที่เรารู้กันว่าไอ้
โอ้ ครับ
CATL เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ในแง่ของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยตอนนี้มีประสิทธิภาพเนี่ยอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ครับ
ตัวอย่างเช่นโครงการของแบตเตอรี่ที่เขาจะเข้ามาลงทุนในเมืองไทยนะ คือแบตเตอรี่อะไรครับนะก็คือแบตเตอรี่ที่มีชื่อว่านะครับนะ เป็นแบตเตอรี่ที่มีชื่อว่า Cell to Pack แบตเตอรี่ นะ
เป็นยังไง Cell to pack
ครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่มี นะ มีประสิทธิภาพเนี่ยนะสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ยนะมากกว่าเซลล์ทั่ว
ครับ
เซลล์ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยมันมีชื่อว่า
แบตเตอรี่ทั่วไป
cell to module แบตเตอรี่ที่ใช้กันทุกวันนี้นะฮะแต่ว่าของใหม่
ครับ
ที่เป็นพัฒนาการของ CATL นี่นะครับมีชื่อว่า Cell to Pack แบตเตอรี่นะฮะซึ่งสามารถผลิตได้แล้วเนี่ยนะครับ สามารถลดต้นทุนได้ลงมาถึง 20-25% นะแล้วก็ยังสามารถประหยัดพลังงานได้เนี่ยนะครับอย่างมากเลยเพราะอะไรครับเพราะมันมีระบบการทำความเย็นที่ดีกว่าไอ้แบตเตอรี่เดิมนะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือว่า ทำไมต้นทุนมันลดลงได้ครับ
เออเพราะอะไร
ต้นทุนมันลดลงได้ก็เพราะว่ามันใช้ชิ้นส่วนน้อยกว่าไงนะ
อืม
ใช้ component ที่น้อยกว่านะครับมันก็เลยทำให้
แล้วไม่ร้อนด้วยไม่เหมือนของเก่าเวลาชาร์จจะร้อนมากกว่าอันนี้จะไม่ร้อนใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับ ครับฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้เป็นไงทำให้เนี่ยอรุณพลัสของ PTT เนี่ยก็จะร่วมลงทุนกับไอ้ CATL นะฮะและขณะเดียวกันเนี่ย PTT เองตอนนี้ก็ปรับตัวมากนะก็เป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจนะเพราะว่าอะไรครับเพราะเขารู้แล้วว่าการขายน้ำมันขายแก๊สที่เป็นไอ้พลังงานซากฟอสซิลต่อไปเนี่ยนะครับมันคงขายมาอีกไม่ได้นานหรอกนะเพราะตอนนี้ไอ้โลกนี้การรณรงค์เรื่องการแก้ไขปัญหาโลกร้อนเรื่องต่างๆก็ออกมาเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับนะ
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงครับเขาก็ต้องการ diversify ธุรกิจของเขานะไปสู่ในเรื่องต่างๆและเรื่องหนึ่งก็คืออะไรครับก็คือ อุตสาหกรรมสีเขียวไงนะและเรื่องหนึ่งนอกจากไอ้การผลิตแบตเตอรี่แล้วก็คืออะไรครับก็คือร่วมมือกับไอ้บริษัทฟ็อกคอนเนี่ยนะเพื่อผลิตบริษัทของไต้หวันนี่นะเพื่อผลิตนะครับเพื่อผลิตรถยนต์
อืม ครับ
EV ไงนะครับที่มีชื่อว่า Horizon Plus นะบริษัท
Horizon Plus
หนึ่งของเขานี่นะ เพื่อนำไปสู่การมุ่งสู่การ diversify ธุรกิจของเขานะครับ
ผลิตรถยนต์ ครับ
ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าประเทศไทยในขณะนี้เป็นไงครับก็เป็นประเทศที่มีความสนใจของบรรดาชาติต่างๆที่ต้องการที่จะมา ผลิตรถยนต์ EV ในเมืองไทยเป็นอย่างมากเลยนะก็เพราะว่าอะไรครับเพราะรัฐบาลไทยเนี่ยให้การส่งเสริมเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากนะตัวอย่างเช่นคุณไปซื้อรถยนต์ EV เนี่ยคุณได้ลดภาษีนี่นะครับเป็นแสนๆบาทต่อคันใช่ไหมฮะนะมันก็เกิดแรงจูงใจขึ้นมาใช่ไหมครับที่คนทำให้คนอยากที่จะ
ครับ
ซื้อรถยนต์ EV มาใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า ราคาถึงแม้ว่ามันไม่ได้ถูกมากนะฮะแต่ว่าเมื่อรวม subsidy จากรัฐบาลแล้วเนี่ยมันก็ถูกลงมาอย่างมากเลยใช่ไหมครับนะอันนั้นคือสาเหตุประการแรกและสาเหตุประการต่อมาก็คืออะไรครับ ก็คือการที่อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะตั้งหลักได้ดีไงครับเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมแรกๆที่เรามีการพัฒนาหลังจากที่เราได้มีการตั้ง BOI ในประมาณสักปี 1960 เป็นต้นมานะครับอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมแรกๆเลยใช่ไหมฮะที่ค่ายญี่ปุ่นก็มาลงทุนฉะนั้นเราก็มีบริษัทลูกเนี่ยเป็น
ครับ
tier 1 tier 2 tier 3 เยอะแยะมากมายอยู่ในประเทศไทยนะและเมื่อมันมีเยอะแยะมากมายอยู่ในประเทศไทยแล้วเป็นไงครับมันก็ทำให้คุณต่อยอดได้ง่ายไงนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องไม่ลืมนะครับว่าประเทศไทยในขณะนี้เราไม่ได้ รุ่งเรืองหรือว่า มีความเป็นต่อในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเป็นแค่ประเทศเดียวอีกประเทศหนึ่งก็คืออินโดนีเซีย
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้
ทำไม ทำไมอินโดนีเซียถึง
เนื้อหอมมากเช่นกันอินโดนีเซียนี่นะครับ
เออเนาะเนื้อหอมครับ
นะที่เนื้อหอมมากก็เพราะอะไรครับเพราะเขามีความได้เปรียบในหลายๆประการถึงแม้ว่าจะเป็นผู้มาทีหลังในอุตสาหกรรมรถยนต์นะ
เป็น ครับ
ความได้เปรียบประการแรกก็คืออะไรครับหนึ่งนะมีแร่ธาตุเนี่ยมากมายนะตัวอย่างเช่นนิกเกิลนะเรียกว่าเป็นศูนย์ นิกเกิลของโลกเลยนิกเกิลเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมากในการทำแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะนะ
ครับ
และข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือตลาดรถยนต์ในขณะนี้ในอินโดนีเซียเนี่ยมันใหญ่กว่าประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะเพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าประชากรตั้ง270กว่าล้านคนมากกว่าไทยทั้ง4เท่าใช่ไหมฮะนะ
โอ้ ครับ
ของไทยก็ใกล้ๆ70ล้านคนนี้นะฮะและข้อสำคัญก็คืออะไรครับก็คือว่า อำนาจซื้อของคนอินโดนีเซียเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเยอะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง2รัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นยุทโธบัมบังก็ดีแล้วก็โจโควิโดโดนี่นะมันทำให้ GDP ของอินโดนีเซียเนี่ยขยายตัวเติบใหญ่อย่างมากมายอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่เมื่อขยายตัวเติบใหญ่อย่างต่อเนื่องก็ทำให้ รายได้ต่อหัวของคนอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีโครงการเข้าไปลงทุนนะมากมายนะครับทุกค่ายเลยแม้แต่เทสลาก็ไปใช่ไหมฮะ CLTL ก็ไปอย่างมากเลยนะและรัฐบาลอินโดนีเซียเองตอนนี้ก็สร้างโครงการในการส่งเสริมการลงทุนทั้งเรื่องแบตเตอรี่ทั้งอุตสาหกรรม EV เนี่ยไม่แตกต่างกับเมืองไทยเลยนะครับตัวอย่างเช่นคุณซื้อรถยนต์มาใช้เขาก็ลดภาษีให้คุณคันหนึ่งเป็นแสนบาทเหมือนกันหรือแม้แต่สกูตเตอร์นะครับที่ใช้กันมากในอินโดนีเซียตอนนี้ก็ปรากฏว่าเป็นไงครับถ้าคุณใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยคุณก็ได้รับการลด หย่อนภาษีนะครับหรือว่าให้เงินอุดหนุนเนี่ยคันหนึ่งต้องเป็นหมื่นบาทเช่นกัน
โอ้โห
นะครับนั่นคือแนวโน้มที่เกิดขนาดนี้นะครับนะ
ลดไปเยอะเลยนะฮะ น่าจะชื่นใจสำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
<laughs> เสียงดังนะครับใน
นะครับ
อินโดนีเซียสมัยก่อนนี่โอ้โหพอๆกับเมืองจีนแถวแถวหวังโจวเลยนะ <laughs> เสียงดังมากถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็น่าจะทำให้เสียง ลดลงไปได้เยอะอาจารย์
อ๋อครับครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแหละว่าตอนนี้เนี่ยเพราะว่าจีนรู้แล้วว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ของจีนยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำของโลกอย่างแน่นอน เพราะอะไรครับประการคือมันมีความพร้อมทั้งปัจจัย demand และ supply ความพร้อมของปัจจัย demand และ supply ก็คืออะไรครับ supply เนี่ยเอา supply ก่อนว่าความได้เปรียบของปัจจัยทางด้านอุปทานของจีนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็อยู่ที่การที่จีนเนี่ยสามารถบริหารห่วงโซ่อุปทานทั้งวงจรได้ด้วยจีนเองไงนะคุณมีทั้งไอ้พวก
โอ้ครับ
rare earth มีทั้งแร่ธาตุเยอะแยะมากมายถึงแม้ไม่มีเองจีนก็ไปลงทุนทั้งในอินโดนีเซียลงทุนในแอฟริกานะครับลงทุนใน ออสเตรเลียไม่รู้ต้องกี่ประเทศนะ
ออสเตรเลียเนี่ย เยอะมากครับ
ที่คุณสามารถสร้างหลักประกันได้อย่างมากมายในกรณีของไอ้ อุตสาหกรรมต้นน้ำนี่นะฮะแล้วก็ยิ่งมาเป็นอุตสาหกรรมกลางน้ำมาประกอบรถยนต์เนี่ยโอ้โหมันของจีนมันมีตั้งกี่สิบบริษัทขนาดนี้ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัท
ครับ
ของจีนเองบริษัทของต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในจีนใช่ไหมครับแล้วตลาดในจีนเนี่ยมันใหญ่ที่สุดในโลกไงนะ60-70%เนี่ยของตลาดรถยนต์ EV เนี่ยมันอยู่ในประเทศจีนแค่ประเทศเดียวอย่างในช่วง4เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยจีนขายรถยนต์ EV ได้นะ
เท่าไหร่ครับ
EV นะ 2.22 ล้านคันนะครับ ครับฉะนั้นมันขายได้มากขนาดนี้ทั้งปีมันก็ได้ 7-8 ล้านคันนะฮะทั้งโลกก็คงขายได้ประมาณสัก10 ล้านคันเล็กน้อยเนี่ยนะฮะมันอยู่ในจีนแล้ว 7-8 ล้านคันอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยจีนยังไม่เป็นผู้นำของโลกได้ยังไงใช่ไหมครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าขณะนี้ต่างชาติก็เลยเข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยมโหฬารเลยไม่ใช่จีนออกมาอย่างเดียวนะครับนะตอนนี้เราจะเห็นเลยนะล่าสุดในโฟล์คสวาเกนเนี่ยไปขยายโรงงานในจีนที่เหอเฟยที่อันฮุยเนี่ยอย่างมากเลยนะฮะเพราะโรงงานของโฟล์คสวาเกน ที่เหอเฟย ที่มณฑลอันฮุยเนี่ยใหญ่โตมากนะฮะและแม้แต่บริษัทผลิตไอ้พวกสีพวก coating นะฮะไอ้พวกเคลือบไอ้ตัวถังรถทั้งหลายเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ขยายการลงทุนเข้าไปในเทียนจินอย่างมากมายอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับและ
เคลือบสีเคลือบสีรถยนต์ครับ
BMW เองก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่มีการขยายเข้าไปลงทุนในจีนอย่างมากมาย โรงงานของ BMW ในจีนนี่นะครับนะบางโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่นอก
อยู่ในเมืองจีน
เยอรมนีของ BMW นะครับนะ
ฝรั่งเศสก็ไปไม่ใช่ครับได้ยินฝรั่งเศสก็ไปนะครับอาจารย์
ไม่เคย ไปกันทุกค่ายในขณะนี้นะครับเราก็จะเห็นเลยนะว่า
ครับ
นั่นคือมูลเหตุว่าทำไมจีนจึงกลายเป็นผู้นำ EV และตอนนี้เขาเตรียมบุกโลกเต็มที่อย่าง BYD ตั้งเงินเอาไว้นะครับ เป็นหมื่นๆล้านเหรียญสหรัฐเพื่อเตรียมบุกการลงทุนในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปนะซึ่งโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมสูงใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะรองรับการลงทุนของค่ายที่มาจาก นอกประเทศนะครับที่มีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบมากกว่าเช่นจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปนะนั่นคือแนวโน้มนะฮะว่าทำไมจีนจึงพังงาดขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งรถยนต์ EV นะฮะอย่างที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็คงไม่ใช่ตัวเดียวนะครับต่อไปก็คงเป็นเจ้าแห่งไอ้พวกเรื่องของ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีตัวอื่นด้วยเช่นพวก AI นะพวก 5G พวกอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่ต่อไปเรื่องของสเปซเนี่ยนะฮะ
ครับ
จีนตอนนี้ก็พัฒนาพุ่งทะยานขึ้นมาและอีกตัวหนึ่งที่จะมาแรงมากนะฮะอาจจะเป็นผู้ครองตลาดโลกได้คือรถยนต์ที่บินได้ครับนะ
อ๋อรถยนต์บินได้นะ
แต่ครับ flying car นี่นะครับนะ
<laughs> ครับ
ครับก็เป็นจีนขนาดนี้ก็กับอเมริกาค่ายเป็นสูสีกันเลยนะ
ครับ
ที่จะพัฒนาขึ้นมาพอลองถ้าฐานรากมันดีแล้วเนี่ยการพัฒนาต่อยอดมันก็จะทำได้ไม่ยากไงนั่นคือแนวโน้มที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับนะ
ครับ ครับครับครับแหมหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับได้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับครับโอเคครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ